โอเคมา โอเค โอเคมาใกล้ๆกันสิ เดี๋ยว เดี๋ยว
แบบนึง
อ่ะ
อ่ะอ่ะกอดกันหน่อยก่อนหน่อยย่าถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยอ่ะหนูเองไปหาคุณปู่อ่ะมองย่าหน่อยมองย่าหน่อยทั้งคู่เลยมองย่าหน่อยคุณปู่มองย่าหน่อย น่ารักที่สุดเลย
แต่วากิววากิวว่าใครรักวากิวที่สุด
ใครรักคะ คุณปู่หรือคุณย่า คุณปู่หรือคุณย่า
เฮ้ย
คุณย่าถูกต้องค่ะ
แต่คุณปู่ว่าคุณปู่รักวากิวที่สุดนะ
อืมอืม
ไหนจูบกันปู่ปู่จูบ อีกสามที อีกสามที
หนึ่งแล้ว
อ่าอีกสามที
สอง สาม
สองอีกหนึ่ง อ่า
คุณปู่ต้องคอยหนูมานะวากิวมายังวากิวมายังอยู่นั่นแหละ